ภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนคืออะไร ภาวะโลกร้อนคืออะไร ภาวะโลกร้อน global warming คือการที่อุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิง การตัดไม้ทำลายป่า และการปล่อยก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ สู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น น้ำแข็งขั้วโลกละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น และสภาพอากาศที่ร้อนขึ้น สาเหตุของภาวะโลกร้อน การเผาไหม้เชื้อเพลิงจากการเผาไหม้น้ำมันก๊าซธรรมชาติ และถ่านหินเพื่อสร้างพลังงาน การตัดต้นไม้ทำลายป่า การทำเกษตรและอุตสาหกรรม บทบาทของเยาวชนในการลดปัญหา ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ไม่ซื้อเสื้อผ้าที่เกินความจำเป็น แล้วก็พกแก้วส่วนตัวค่ะ สถานการณ์ในปัจจุบันเป็นอย่างไร ผลกระทบของภาวะโลกร้อน ภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้น น้ำท่วม ภัยแล้ง พายุ ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น การสูญพันธุ์ของสัตว์และพืชบางชนิด และผลกระทบต่อสุขภาพมนุษย์ สรุปภาวะโลกร้อน ภาวะโลกร้อนคือปัญหาที่ต้องการความร่วมมือจากทุกคน ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยลดโลกร้อนได้ เชิญชวนให้เริ่มเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆรอบตัว แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ